เรามาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ เทศบาลตำบล nakhonchum ค่ะ จัดประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่ 3 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการแปรยติจำนวน 3 คนค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบล nakhonchum อำเภอเมืองกำแพงเพชร นายวสันต์ยาแก้ว ประธานสภาเทศบาลตำบล nakhonchum จัดประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2553 โดยมีสมาชิกสภาเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง โดยวาระแรก ประธานได้แจ้งมติที่ประชุมคณะกรรมการ การพิจารณาหาข้อยุติความขัดแย้ง กรณีสภาเทศบาลตำบล nakhonchum ไม่รับหลักการแห่งร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2554 เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2553 เห็นชอบในหลักการแห่งร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2554 และวาระที่ 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับญัตติ โดยมีการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2554 วาระที่ 2 การแปรยติ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการแปรยติ 3 ท่าน โดยนายทวีปเรียงจารุสมบูรณ์ ได้รับเลือกให้เป็นประธานในการแปรยติ และมีนายเลอชาวงศ์สุวรรณ นายพิทักษ์สุวรรณเป็นกรรมการค่ะ